สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากอําเภอชนแดนนะครับจังหวัดเพชรบูร์นะครับก็เลยโทรมาสั่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับจะเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถวจานคู่ใบขี้เมานะครับเป็นรุ่นขาอิสระนะครับตัวนี้ขาอิสระนะครับก็ดินได้นะครับนี่นะครับจะมีโชคสามารถหย่อดตามเนินตามเขาได้นะครับพื้นตามพื้นดินขูดขาดได้นะครับตัวนี้ อบพื้นดินดดกปกติก็ได้นะครับ,รบจานคู่จะเป็นจานใบขี้เมาครับจะเป็นจานใบขี้เมาของรถไถนาเดินตามนะครับตัวนี้ถ้าจานใบขี้เมาสึกหรือหมดในอนาคตสามารถซื้อของรถไถนาเดินตามมาเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นจานเดี๋ยวขอพทดนะครับจานแถมนะครับจานสามคนครึ่งนะครับ ตันเครื่องก็จะเป็นจานสีห่หุนนะครับอันนีจะเป็นตัวแถมนะครับสามหุนครึ่งนะครับก็จะแถมสลักให้สามตัวด้วยนะครับถังสแตนเลสก,ก็จะเป็นถังใสมาเล็กกระพวดนะครับสองถังอ,อันนี้ถังอ่าตัวถังตัวนี้ใสมะเล็กกระพวดนะครับสี่ถังนะครับนี่นะครับ <c oughs> นี่ก็จะเป็นขากบดินไปปิดมเมล็ดข้าวโพดนะครับครับโซ่ไมเยี่มเลยนะครับตัวนี้จะเป็นช่องอ่าลาลูกค้าจะหยอกข้าวโพดนะครับก็ให้ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับวันนี้จะปิดปิดอันนี้ปิดอ่อเป็นตัวปิดกั้นมเมล็ดปุ๋ยลงนะครับตัวนี้เวลาใช้งานก็ให้ถอดออกนะครับทั้งสองทางนะครับ ส่วนตอนนี้จะเป็นที่อ่าเก็บมาเล็กกระพดนะครับเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วเราสามารถคลายน,อน็อตเอ่อคลายน,อน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ดึงแผ่นแผ่นเอ่อเพลออกนะครับแล้วก็เก็บมาเล็กกระพดออกทางนี้ได้เลยนะครับคบหนากว้างก็สองเมตรนะครับตันนี้หน้ากว้างของรถเอของเครื่องอยนต์กระพดนะครับส่วนสี่แถวค้าอิสระราคาก็อยู่ที่สามหมืนเก้าพันบาทน,นะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับทางร้านก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางอำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับทางเพจเฟซบุ๊กนะครับจะมีร้านกงจักรการเกษตรร้านคณะทรัพย์การเกษตรนะครับร้านก่อกระหนกการเกษตรนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0627545665นะครับแล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ0 9 4ย์9ก2าสนะครับขอบคุณลูกค้าจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์มากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ